สวัสดีค่ะ จะนวดบรรเทาอาการปวดไมเกรนนะคะ ให้เราทำมือแบบตะขอเนี่ยนะคะ สอดเข้าไปใต้ท้ายทอยของผู้ถูกนวดนะคะ แล้วก็รูดเส้นคอชิดกระดูกคอนะคะ ให้เราออกแรงนิดนึงนะคะ ท่านี้ ให้มีความรู้สึกความแรงกดไปถึงกล้ามเนื้อชั้นในนะคะ 5-10 รอบนะคะ นับในใจ 5-10 รอบ เสร็จแล้วก็มาคลายกล้ามเนื้อ บ่านะคะ คลายกล้ามเนื้อบ่าทั้งสองข้างนะคะ <coughs> แล้วก็มาที่ เส้น หลังใบหูนะคะ กล้ามเนื้อหลังใบหูนะคะ ที่ฐานกะโหลกนะคะ เราก็จะเริ่มนวดคลึงไปกลับนะคะ 5-10 รอบ โดยให้น้ำหนักลงที่ ปลายนิ้วก้นหอยนะคะ ตรงก้นหอยคลึงไปกลับนะคะ บริเวณฐานกะโหลกนะคะ หรือเราจะทา ยาหม่องเล็กน้อยนะคะ ที่ปลายนิ้ว เพื่อให้ผู้ถูกนวดรู้สึก สบายผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แสบร้อนนะคะ แล้วก็ถัดมาก็มาคลึง ตรงขมับนะคะ ใช้น้ำหนักลงที่ปลายนิ้วนะคะ คลึงบริเวณขมับ แล้วก็ขยับมือไปเรื่อยๆนะคะ บริเวณขมับ พอมาถึงศีรษะนะคะ เราก็ใช้มือกระตุกเส้นผมนะคะ จับขยุม กระตุกเบาๆนะคะ ไม่กระตุกแรงมาก กระตุกให้ทั่วศีรษะนะคะ แล้วก็มีการนวด ที่ศีรษะเนี่ยสามารถนวดได้เยอะๆเลยค่ะ ขยำแล้วก็นวด จะทำให้ผู้ถูกนวดนะคะ รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ และเวลานวดนะคะ เราก็บอกให้ผู้ถูกนวดนะคะ หายใจให้ลึกๆ หายใจลึกๆยาวๆ ผ่อนคลายนะคะ เพื่อจะทำให้อาการ ปวด ศีรษะหรือ ความตึงเครียดของกล้ามเนื้อนะคะ ผ่อนคลายลงนะคะ แล้วมันก็มีจุดตรงระหว่างคิ้วนะ เราก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ คลึง วนเป็นก้นหอยนะคะ 5-10 รอบ หรือจะ 10-20 รอบก็ได้นะคะ บริเวณนี้ ค่ะ ตรงระหว่างคิ้วนะคะ เราก็ ใช้น้ำหนักตรงก้นหอยนิ้วโป้งเราเนาะ คลึงแล้วก็ลูดขึ้น สลับกับการลูดขึ้นนะคะ ขึ้นมาที่ ลูดมาที่หน้าผากถึง ตีนผมหน้าผากนะคะ แล้วก็ รีดเส้นคิ้วนะคะ ตรงช่วงกระบอกตานะคะ เริ่มที่จุดกระบอกตาแล้วก็รีด 5-10 รอบนะคะ เพื่อนๆก็สามารถดูคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ เอาไว้ไปดูแลคนที่บ้านได้เลยนะคะ ทำตามคลิปวิดีโอได้เลย ทุกท่าเราก็ นวดประมาณ 5-10 รอบนะคะ แล้วก็ ขยำเส้นผมนะคะ เหมือนเรา สระผมนะคะ ขยำกระตุ้น โคนผมอะค่ะ แล้วก็ดึง สลับกับการดึงเส้นผม การนวดแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ ผู้ถูกนวดนะคะ รู้สึกผ่อนคลายสบายและอาการปวดหัวมันก็จะดีขึ้น ไปตามลำดับนะคะ ก็ช่วยได้ไม่มากก็น้อยอะค่ะ ดีกว่าเราไปทานยานะคะ ค่ะ แล้วก็ ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ กดใต้ฐานกะโหลกนะคะ อีกมือหนึ่งก็จับหน้าผากไว้นะ พร้อมกับรูดเส้นชิดกระดูกคอนะคะ ทำสลับไปมาแบบนี้นะคะ มีการ นวดหน้าร่วมด้วยก็ได้ค่ะ นวดคลึงบริเวณ ใต้ตานะคะ แล้วก็กระบอกตาด้วยนะคะ แล้วเราก็สลับกับการ คลึงตรง ระหว่างคิ้ว อีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ใต้ ฐานกะโหลกนี้นะคะ เราสามารถ คลึงย้ำได้อีกนะคะ เพราะช่วงนี้ ถ้าเราคลึงได้ มันก็จะทำให้อาการปวดไมเกรนนะคะ ปวดหัวข้างเดียวค่ะ เคสนี้เขาจะปวดข้างซ้ายมากนะคะ เราก็จะมาย้ำ ด้านซ้ายอีกนะคะ ค่ะเพื่อนๆสามารถ ดูคลิปวิดีโอ และนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ